ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาอะไรเอ่ย วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ ตอนนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนอะเรื่องอาณาจักรธนบุรีนะคะ ต่อไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราอาทิตย์นี้ก็คือวันนี้ครูจะสอนเรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรี เดี๋ยวเรามาดูแผนผังการสอนกันก่อนเนาะ อ่า อันนี้เป็นครูให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ จะเป็นผังสาระการเรียนรู้เนาะ ซึ่งอาณาจักร ธนบุรีเนี่ยเราเรียนผ่านไปแล้ว ใช่ไหม กับคุณครูรักใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมที่ครูวง ใช่ อันนี้นะจะเป็นที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีใช่ไหม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนกันเรื่องประวัติและผลงานบุคคลสำคัญในสมัยธนบุรีใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เราเรียนผ่านมาแล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อก่อนเรื่องสุดท้ายแล้วก็คือภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรีนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยว่า ภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีเนี่ยเป็นยังไง อ่า อันนี้ครู กล่าวเกริ่นก่อนนะ ก็คือในช่วง สิบห้า ปีเนี่ย ที่กรุงธนบุรีนะคะ เป็นราชธานีชาวไทยเนี่ยยุคนั้นนะ ต้องช่วยเหลือกัน ต้องช่วยกันป้องกันบ้านเมืองให้รอดปลอดภัยใช่ไหมคะ แล้วก็ฟื้นฟูสังคมวัฒนธรรมของชาติที่เพิ่ง เพิ่งผ่านอะไรคะ ผ่านอะไรเอ่ย ผ่านศึกสงครามมาใช่ไหมคะ ก็คือ ทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องช่วยป้องกันบ้านเมืองละ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม อ่าเนี่ยที่ครูไฮไลท์ให้ดูนะ โอเค ก็คือภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรีที่สำคัญก็คือภูมิปัญญาในเรื่อง ในเรื่องของการเลือกที่ตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่ นี่นะคะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ดูนักเรียนเปิดหนังสือตามเลยนะคะ แล้วนี่ อ่า แล้วขีดตามเลย จะได้เอาไว้อ่านนะคะ ตัวแดง โอเค ตามนี้เนาะ กรุงธนบุรีเนี่ย ซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่นั้นเนี่ย เดิมทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่านะ แต่ว่าเป็นชุมชนที่เรียกว่าอะไรคะ ในหนังสือก็มีเรียกว่าอะไรเอ่ย บางกอก เห็นไหม คุณครูไฮไลท์ให้ดูละ อ่า บางกอก ซึ่งบางกอกเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่แล้ว แล้วก็มีความเจริญทางด้านวัฒนธรรมใช่ไหมคะ ที่สำคัญก็คือเรามาดูก่อนเลย ความเจริญทางด้านวัฒนธรรมที่สำคัญของสมัยธนบุรีคืออะไรคะ นี่ในหนังสือมีคุณครูไฮไลท์ให้แล้ว คืออะไร คือกรุงธนบุรีเนี่ยมีป้อมปราการอยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำเลย และมีอะไร และมีลักษณะคล้ายกับ คล้ายกับที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยา นี่นะ คล้ายกับกรุงศรีอยุธยาเลย ที่มีแม่น้ำลำคลองมากมายทำให้เนี่ยข้าศึกยกยกทัพมาโจมตีได้ยาก ซึ่งอีกทั้งก็คือกรุงธนบุรีเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ทะเลมากกว่ากรุงศรีอยุธยา ถ้าข้าศึกเนี่ยยกทัพมาโจมตีใช่ไหม หากสู้ไม่ถอยเลยก็จะสามารถถอยทัพไปตั้งที่ทัพหัวเมืองชายทะเลตะวันออก อ่าเรื่องภูมิปัญญานะคะ ภูมิปัญญาธนบุรีเนี่ยที่เกี่ยวกับการเลือกที่ตั้งเนี่ย นอกจากแนวคิดนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยแล้ว ยังคิดถึงปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วยก็คือ คืออะไรคะ คือที่ตั้งของกรุงธนบุรีเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากทะเลใช่ไหมทำให้ติดต่อค้าขายกับนานาชาติได้สะดวก ด้วยภูมิปัญญาดังกล่าวก็คือกรุงธนบุรีเนี่ยจึงมีที่ตั้งซึ่งเป็นทำเลที่ดี ที่นอกจากสามารถป้องกันเมืองได้แล้ว ยังทำให้ฟื้นฟูบ้านเมืองได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ตรงนี้เรียนเข้าใจไหม อธิบายง่ายๆก็คือ การเลือกที่ตั้งของกรุงธนบุรีเนี่ยก็คือเขาเลือกที่ที่อยู่ติดน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งการอยู่ติดน้ำเนี่ยเวลาข้าศึกมาก็คือเขาจะเดินทางมาด้วยความยากลำบาก จะทำให้ก็คือ เขาก็คือจะเดินทางมาด้วยความยากลำบากทำให้เขาก็เออท้อแท้กับการเดินทางและที่มาโจมตีเรา และอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือเราอยู่ติดทะเลใช่ไหม ก็คือ ทำให้เราเนี่ยสามารถค้าขายกับนานาชาติได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนจะใช้การขนส่งทางเรือเนาะ ค้าขายทำเลทำให้ตอนนี้ก็คือ ทำให้บ้านเมืองฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าการตั้งถิ่นฐานที่ ที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่เหมาะที่ควรเนาะ ก็คือตั้งอยู่ไม่ไกลจากทะเลก็คืออยู่ติดทะเลเลย อืม อีกทั้งเนี่ยกรุงธนบุรีนะยังมีภูมิปัญญาในด้านต่างๆที่สำคัญ เช่น ภูมิปัญญาด้านศิลปกรรม ที่นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นสมุดภาพ ซึ่งในตัวอย่างเห็นไหมคะ ซึ่งในสไลด์คุณครูลงสมุดภาพไปแล้ว สมุดภาพอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าสมุดภาพไตรภูมิพระร่วงเนาะ อ่านักเรียนจำเลยนะ ยังคุณครูไฮไลท์ให้แล้วนะคะ อ่า สมุดภาพไตรภูมิพระร่วง อ่า ถ้าครูถามว่า กรุงธนบุรีเนี่ยมีภูมิปัญญาในด้านใด ที่สำคัญ ก็คือนักเรียนตอบว่าอะไรคะ ภูมิปัญญาด้านศิลปกรรม อ่า ภูมิก็คือนักเรียนเข้าใจไหมว่าสมุดภาพอันนี้ก็คือมันเป็นด้านศิลปกรรมนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นด้านศิลปกรรม ซึ่ง ภูมิปัญญาเนี่ยเขามีหลายด้าน แต่ด้านที่สำคัญหลักๆก็คือภูมิปัญญาด้านศิลปกรรม ซึ่งศิลปกรรมเนี่ยในสมุดภาพเนี้ย ในสมุดภาพนะคะ เขาจะนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของทางพระพุทธศาสนาของเรา มาถ่ายทอดเป็นรูปภาพเป็นข้อความ เราจึงเรียกสมุดภาพนี้ว่าสมุดภาพไตรภูมิพระร่วง อ่า ตรงนี้เข้าใจเนอะ แล้วก็เห็นไหมคะ ภูมิปัญญาด้านวรรณกรรม ที่สำคัญก็คือเช่นบทละครเรื่องอะไรเอ่ย บทละครเรื่องอะไรคะ ในหนังสือมีนะ บทละครเรื่องนิราศเมืองกวางตุ้ง อ่า เห็นไหม เนี่ยในหนังสือเนี่ยมันอาจจะมีภูมิปัญญา ที่สำคัญที่สำคัญเขาจะลงให้ไว้แค่นี้ แต่ครูจะพูดถึงโดยรวมเลยนะว่ามันมีภูมิปัญญาด้านใดบ้าง อ่า เดี๋ยวเรามาดูภูมิปัญญาในสมัยอยุธยาที่คล้ายคลึงกับธนบุรีนะ หลักๆก็คือข้อแรกเลยก็คือการควบคุมกำลังพลคือระบบไพร่นะคะ ที่จะต้องขึ้นสังกัดมูลนาย นอกจากนี้เนี่ยยังอาศัยความเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นสมมติเทพใช่ไหม มาสร้างบารมีให้ผู้ปกครองอีกด้วย ส่วนสองเนี่ยจะเป็นเรื่องอาหารการกิน อยุธยาและธนบุรีเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ทำไมคะ ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกข้าว ซึ่งคนในสมัยอยุธยาเนี่ยนำปลา มาทำปลาร้าปลาเค็ม ซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่รับประทานมาจนถึงทุกวันนี้เลย จากอดีตจนถึงปัจจุบันเลย อ่า ส่วนข้อที่สามนะคะจะเป็นเรื่องบ้านเรือน ซึ่งผู้คนที่สร้างบ้านเรือนเนี่ย คือเขาสร้างแบบโอเคบ้านชั้นเดียวก็คือบ้านชั้นเดียวเลย ก็คือไม่ซับซ้อน แล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาติด้วยที่หาหาได้ง่าย เห็นไหมคะ อ่า ส่วนข้อสี่เนี่ยจะเป็นเรื่องการแพทย์ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่มีโรงพยาบาล อาจจะไม่มีเครื่องมือการแพทย์ทางการแพทย์นะที่ ที่ทันสมัยเหมือนตอนนี้ ก็คืออย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน พวกตำราโอสถพระนารายณ์ อ่า อย่างนี้ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเงินตรา เงินตราที่ ครูที่เหมือนคาบที่แล้วคุณครูรักได้พูดไปแล้วเนาะว่า ในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นเงินพดด้วง ซึ่งจะมีตราประจำแผ่นดิน แล้วก็ตราประจำรัชกาลอยู่นะคะ แล้วครูก็จะเสริมตรงอันนี้เนาะว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยสมัยธนบุรีเนี่ย ก็คือจะมี ภูมิปัญญาทางด้านศิลปกรรมและวรรณกรรม ซึ่งในหนังสือเรียนของเราเนี่ยจะมีแค่ด้านศิลปกรรมใช่ไหมคะ ก็คือสมุด สมุดภาพไตรภูมิพระร่วงเนาะ อันนี้ครูจะเสริมด้านวรรณกรรมไปด้วย อ่า แต่ครูจะมาพูดด้านศิลปกรรมก่อน ซึ่งด้านศิลปกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่สามหลักใหญ่ๆเลยก็คือ จะมี หน้าตัดดุริยางค์ซึ่งภายหลังจากที่พระเจ้าตากสินเนี่ยเสด็จไปปราบชุมนุมเจ้านครศรีธรรมศรีธรรมราชใช่ไหมคะ อ่า เมื่อปี สองพันสามร้อยสิบสอง เนี่ยทรงนำตัวละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราชเนี่ยเข้ามาเป็นครูฝึกหัดเพื่อร่วมกับพวกละครที่ทรงรวบรวมใช่ไหมได้จากที่อื่น แล้วจัดตั้งเป็นอะไรรู้ไหมคะ จัดตั้งเป็นละครหลวง ละครหลวงของกรุงธนบุรีเนี่ยโดยยึดแบบฉบับการฝึกละครของกรุงศรีอยุธยามา อ่า ซึ่งพระองค์เนี่ยยังได้นิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ด้วยนะ เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเพื่อให้คณะละครในหลวง เพื่อให้คณะละครหลวงเนี่ยนำไปฝึกหัดใช่ไหม ออกแสดงและได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเปิดการฝึกสอนและออกโรงเล่นได้อิสระเลย เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นเครื่องต้น เครื่องทรงก็แต่งกันได้ตามลักษณะเรื่อง ซึ่งการที่พระองค์ทำแบบนี้นะคะ ส่งผลให้ศิลปะการละครของไทยเนี่ยซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมากตอนอยุธยา ตอนปลายอยุธยานะกลับมาฟื้นตัว ขึ้นใหม่เลย ขึ้นใหม่อีกครั้งเลยกลับมาฟื้นตัวขึ้นใหม่อีกครั้งคือผู้คนนิยม อ่าส่วนสอนจะเป็นเรื่องด้านจิตรกรรมใช่ไหม จิตรกรรมเนี่ยจะเป็นภาพเขียนที่งดงามประณีตในสมัยธนบุรีเลยก็คือสมุดภาพไตรภูมิพระร่วงใช่ไหมอ่าที่เรา คุ้นๆกันอยู่ที่ในหนังสือมีเนาะอ่า สมุดภาพไตรภูมิพระร่วงเนี่ยจะเป็นภาพที่ ท่านเนี่ยได้ทรงสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบเก้า สมุดภาพเล่มนี้นะนับเป็นสมุดภาพที่ ขนาดใหญ่เลย ขนาดใหญ่เล่มหนึ่งของไทยเมื่อคลี่ออกมาก็คือนักเรียนสมัยก่อนมันอาจจะไม่มีพับ ไม่มีแบบพับแบบสันกาวอย่างหนังสือปัจจุบันใช่ไหมสมัยก่อนก็คือเหมือนจะพับธรรมดาใช้แบบคลี่ก็คือถ้านักเรียนคลี่ออกมาเนี่ยจะมีความยาวถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง เมตรเลยก็คือยาวมาก ใช่ไหมยาวมากกว้างมากซึ่งเมื่อเขียนสีลงไปในสมุดทั้งสองด้านก็คือโดยช่างฝีมือ ช่างโดยฝีมือช่างเขียนสี่คนปัจจุบันเนี่ยไอสมุดสมุดไตรภูมิพระร่วงเนี้ยนะคะก็จะถูกเก็บรักษาไว้ในหอสมุดแห่งชาติก็คือ ท่าวาสุกรีอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองอ่าส่วนเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องพวกงานฝีมือช่างอ่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงเล็งเห็นว่าอะไร ทรงเล็งเห็นว่าช่างไทยสมัยธนบุรีเนี่ยมีเหลืออยู่แต่น้อยมากจึงได้โปรดรวบรวมแล้วก็ฟื้นฟูการ ช่างทุกแขนงขึ้นใหม่เช่นช่างต่อเรือ ช่างก่อสร้างช่างประดับช่างเขียนแต่เนื่องจากมีเวลาที่จำกัดใช่ไหมคะบ้านเมืองอยู่ในระหว่างสงครามผลงานที่ประณีตเนี้ย ก็เขาได้ทำออกมาได้ไม่มากเท่าไหร่แต่จะมีผลงานที่ประณีตที่งดงามอยู่ในสมัยธนบุรีก็จะมีอยู่สี่ผลงานเลยก็คือผลงานแรกจะเป็นพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งณตอนนี้เนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วัดอินทารามฝั่งธนบุรีนะคะ อ่าส่วนสองก็คือเป็นพระแท่นสำหรับทรงเจริญวิปัสสนา ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะประดิษฐานอยู่ใน อยู่ภายในพระวิหารเล็กหน้าปาหน้าพระปรางวัดอรุณนะคะ อ่าต่อมาจะเป็นตู้ลายรดน้ำนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในหอสมุดวชิรญาณภายในหอสมุดแห่งชาติเนาะก็คือที่วาสุกิกรุงเทพนั่นเอง ส่วนสองก็คือจะเป็นท้องพระโรงพระราชวังเดิมเนี่ยซึ่งเคยเป็นที่ประทับและเสด็จ อ่าอีกเรื่องหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของวรรณกรรมที่ครูจะเสริมให้เนาะแต่ว่าเราจะ พูดสั้นๆก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เราจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนด้วยเดี๋ยวครูเราจะทำไปด้วยกันเลยซึ่งด้านวรรณกรรมเนี่ยในสมัยธนบุรีเนี่ยจะมีไม่มากแต่ว่าจะมีหลายประเภทเช่นวรรณกรรมทางศาสนาและคำสอนอย่างในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยจะมี วรรณกรรมเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันอ่านักเรียนคงเคยได้ยินใช่ไหมอ่าแล้วก็อะไรอีก เออลิลิตเพชรใช่ไหมลิลิตเพชรมงคล มงคล ลิลิตเพชรมงกุฎของหลวงสรวิชิต ใช่ไหมคะอ่าส่วนด้านประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีอะไรเอ่ยที่ในหนังสือเลยที่ผ่านมาแล้วก็คือนิราศกวางตุ้งใช่ไหมก็คือ อันนักเรียนจำได้ไหมว่านิราศกวางตุ้งเนี่ย ใครเป็นผู้แต่งเป็นนิราศของท่านใด เป็นนิราศของพญามหานุภาพนะคะ ส่วนพงศาวดารแล้วก็ในเรื่องประวัติศาสตร์ก็จะมีพงศาวดารของกรุงธนบุรีเนี่ยฉบับ ฉบับเจิมอ่าอันนี้สั้นๆก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันก่อนเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกกันก่อนเนาะอ่า คำถามเลยก็คือหนึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแทนกรุงศรีอยุธยาเพราะเหตุใด อ่าใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้างข้อนี้ก็คือคุ้นๆเหมือนครูเคยเอามาถามในห้องแล้วก็เหมือนในแบบฝึกหัดจะมีด้วย อ่าตอบข้อไหนคะหนึ่งกรุงศรีอยุธยาเกิดปัญหาน้ำท่วมสองกรุงศรีอยุธยามีประชาชนเหลือจำนวนน้อยสามกรุงศรีอยุธยาชำรุดเสียหายยากเกินจะบูรณะ หรือว่าสี่กรุงธนบุรีเนี่ยมีอาณาเขตกว้างขวางกว่ากรุงศรีอยุธยา ตอบข้อไหนติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อ่า ข้อสามใช่ไหม อ่านี่นะข้อสามก็คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยชำรุดเสียหายยากเกินจะบูรณะ เหตุผลอะไรเห็นไหมคะครูใส่ไว้ด้านล่างแล้วด้านล่างแล้ว เพราะ เพราะเมื่ออะไรเพราะเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงกอบกู้เอกราชได้ใช่ไหมจึงทรงเลือกราชธานีแห่งใหม่ก็คือกรุงธนบุรีเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเสียหายจากการทำสงครามใช่ไหมคะ อ่า เสีย เสียหายจากการทำสงครามเสียกรุงจนยากที่จะซ่อมแซมใช่ไหมประกอบกับกรุงธนบุรีเนี่ยมีตำแหน่งที่ตั้งที่เป็นประโยชน์ทั้งด้านการรบแล้วก็การติดต่อค้าขายอ่านี่นะข้อนี้เราเลยตอบข้อสามนะคะตอบข้อสามนักเรียนจำให้ดีนะ อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกกันอีกข้อหนึ่ง มาดูข้อสองกันเลย ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองสมัยธนบุรี อ่าข้อไหนเอ่ยข้อหนึ่งมีการยกเลิกจตุสดมทั้งสี่ ข้อสองสมุหานายกเป็นผู้ปกครองหัวเมืองประเทศราชข้อสามมีผู้รั้งปกครองหัวเมืองชั้นในที่อยู่รอบเมืองหลวง ข้อสี่เมืองพญามหานครเนี่ยต้องส่งเครื่องบรรณาการมาถวาย ตอบข้อไหนเอ่ยใครจำได้บ้าง อ่าเดี๋ยวเรา จำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลย ตอบข้อไหนคะตอบข้อสาม เพราะว่าอะไรเพราะว่าการปกครองเนี่ย หัวเมืองชั้นในในสมัยธนบุรีเนี่ยเรียกผู้ปกครองหรือผู้รั้งเมือง ใช่ไหมจะมีหน้าที่รับคำสั่งจากส่วนกลางไปปฏิบัติโดยตรงเลยเขาเลยถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง สมัยธนบุรี อ่านักเรียนจำตรงนี้นะ ข้อใดกล่าวถูกต้องนักเรียนต้องอ่านโจทย์ดีนะคะว่าข้อใดไม่ถูกต้องข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการปกครองสมัยธนบุรีเราก็มาดูช้อย ใช่ไหม ก็คืออันนี้เราได้พูดไปแล้วเนาะเหมือนใน สัปดาห์ที่แล้วจะเราจะพูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะก็คือมีผู้รั้งปกครองหัวเมืองชั้นในที่อยู่รอบเมืองหลวงเลยอ่า วันนี้นะคะครูก็จะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยว ใน ห้องนะคะเราเจอกันเดี๋ยวเรามาเฉลย คำตอบที่แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันในห้องนะคะสวัสดีค่ะ